ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ หน่อยก็กำลังจะออกไปดื่มกาแฟ โอ๊ย เดี๋ยวผม โอ๊ย อะไรเอ่ย ห้อยห้อย จะให้ดูอะไร จะให้ดูอะไร จูจูนะ จูจู <laughs> แทมแทม โอ้ย หิมะตกหนักมากเลย ไปไปไป ไปไป ไปดื่มกาแฟกัน โอ้ เย็นกันมั่งไหมเอ่ย อ้าว ลืมถุงมือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ข้างบ้าน ข้างบ้านเอง เห็นไหม สวยไหมคะ สวยนะ สวย ทั้งสวยทั้งเย็นเลยล่ะ ขอบอก ขอบอก เอ้ย อยากขี้มูกไหล ไป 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 จะลื่นบ่ จะลื่นบ่ โอ้โห ลมก็ไม่ได้เอามา ว้าย ไป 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 ไปเลย ไปเลย ฮ่าฮ่า นี่นะคะ กำลังตกหนักเลย สวยงาม สวยงาม อืม ต้องต้อง ถ้าวางไว้อย่างเงี้ย ก็เขา เขาก็จะหล่นมา เห็นไหม ว่าหิมะเขาหล่นมา ไปไป เดี๋ยวจะไม่ถึง เดี๋ยวจะไม่ถึง มันเย็น มันเย็น พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ สบายดีไหมคะ <laughs> ดีนะร้านกาแฟอยู่ไม่ไกลอ่ะ เห็นไหม เย็นมาก สนุก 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 เปียกเลย เปียกเลย โอเค อันนี้หน่อยก็เข้ามาที่ร้านกาแฟแล้ว เดี๋ยวหมุนกลับ หมุนกลับ หมุนกลับ โอเค โอเคนะคะ ก็ ลงคลิปสั้นๆ เนาะ ให้ชมความสวยงาม โอ้ย เฮ้ย สวยงาม หิมะตก หิมะตก เดี๋ยวเจอกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ คิดถึง คิดถึง ขอดื่มกาแฟก่อน จุ๊บจุ๊บ